สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ชัดเจน ก้าวไกลฟันธง ประวิตร ส่งสัญญาณยุบสภา ลอยแพประยุทธ์ โรมถามบิ๊กป้อม เป็นนายกหรือ เย้ย พูดยุบสภาเชื่อถือได้แค่ไหน คิดแค่ได้จัดงานเอเปก ถือเป็นเกียรตินอนตายตาหลับ ซัดรัฐบาลปัญหาประเทศรุมเร้า มัวแต่นัดดินเนอร์ ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.ถึงการพูดคุยกับพรรคเล็ก ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา โดยหารือถึงการยุบสภาหลังประชุมเอเปก ช่วงปลายปีนี้ว่า เรื่องยุบสภาผมพูดเองว่าพอจบเอเปกแล้วรัฐบาลก็ว่างถ้าจะยุบก็ยุบได้ตอนนั้นส่วนจะยุบหรือไม่ขึ้นอยู่กับนายกไม่ใช่ว่าผมต้องไปถามใครมานี่เป็นความคิดของผมเอง เมื่อถามว่าจังหวะเวลานั้นถือว่าเหมาะสมที่จะยุบสภาใช่หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเออใครอยากให้ยุบก็ยุบได้เมื่อถามว่าจะต้องดูเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบก่อนหรือไม่ตอบว่าไม่ต้องดูผู้สื่อข่าวถามถึงการจะประคับประคองพรรคร่วมรัฐบาลให้ไปถึงเวลานั้นจะยากลำบากหรือไม่กล่าวว่าไม่ยากลำบากทุกคนโอเคและให้การสนับสนุนรัฐบาลหมดถามว่าจากนี้จะเข้ามาดูแลกลุ่มพรรคเล็กด้วยตัวเองหรือไม่ ดูแลมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นย้ำว่าดูแลมาตลอดเมื่อถามว่าตอนนี้ไม่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาแกนนำเศรษฐกิจไทยช่วยแล้ว พลเอกประวิตรกล่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่เกี่ยวเพราะตนดูแลคนเดียวเมื่อถามว่ามั่นใจว่าเสียงของพรรคเล็กไม่มีแตกแถวตอบว่าไม่มีเมื่อถามว่าไม่กลัวร้อยเอกธรรมนัสจะดูดสสกลับไปหรือ ไม่มีไม่มีเลิกพูดเรื่องร้อยเอกธรรมนัสเมื่อถามว่าชื่อนี้ทำให้แสลงหูหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าก็ไปพูดกันเองผู้สื่อข่าวถามว่าร้อยเอกธรรมนัสจะพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกได้หรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่มีอะไรมีแต่สื่อพยายามให้เขาทะเลาะกันอยู่เรื่อยเดี๋ยวนี้ไม่ให้ตนทะเลาะกับนายกแล้วหรือ นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กรณีพลเอกประวิตรส่งสัญญาณยุบสภาหลังประชุมเอเปกและจะมีการเลือกตั้งเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยว่าตนเพิ่งรู้ว่าพลเอกประวิตรเป็นนายกทั้งนี้อำนาจยุบสภาเป็นของนายกเราก็ฟังพลเอกประวิตรแบบฟังหูไว้หูเพราะไม่รู้ว่าท่านเชื่อถือได้แค่ไหนและมั่นใจว่าความเป็นเอกภาพรัฐบาลเป็นอย่างไร อีกทั้งการพูดเช่นนี้ส่งสัญญาณมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกหรือไม่ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ส่งสัญญาณมาก็เป็นไปได้ว่าการส่งสัญญาณจากพรรคพลังประชารัฐว่าจะลอยแพพลเอกประยุทธ์ในช่วงนั้นพูดง่ายๆว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องรีบหาพรรคอยู่นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่านอกจากนี้ยิ่งตอกย้ำว่ารัฐบาลบริหารไม่ได้แล้วหลักคิดที่ว่าพ้นเอเปกก่อนค่อยว่ากันนั้นคิดจากอะไรจากเงินในกระเป๋าประชาชนหรือไม่จากการพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือไม่หรือคิดแค่ว่าได้เป็นเกียรติครั้งหนึ่งได้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลทำอีเวนต์สำคัญระดับโลกสมชายชาติทหารเป็นเกียรติประวัตินอนตายตาหลับแล้วคำถามคือประชาชนได้อะไรจากตรงนั้น สิ่งที่ควรคิดคือควรคิดบนพื้นฐานเงินในกระเป๋าประชาชนและศักยภาพของประเทศถ้ารัฐบาลไปต่อไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพอย่าไปติดกับดักเรื่องศักดิ์ศรีมากในต่างประเทศทั่วโลกถ้าล้มเหลวก็ต้องแสดงความรับผิดชอบยุบสภาและลาออกเปิดทางให้ประชาชนเป็นคนตัดสินถ้าอยากทำหน้าที่รัฐบาลดูแลเรื่องเอเปกจริงตนคิดว่ายุบสภาตอนนี้แล้วรีบเลือกตั้งถ้าประชาชนยังเลือกกลับมาท่านก็ได้ทำเอเปกอยู่ดีไม่จำเป็นต้องรอให้พ้นเอเปกการพูดเช่นนี้เหมือนส่งสัญญาณว่าสงสัยการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้หามือไม่พอช่วงนี้ถ้ารัฐบาลจะยุบสภาอาจมีสองสถานการณ์คือ หนึ่ง ยุบก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะหามือไม่พอและ สอง มีมือเพียงพอแต่มีเงื่อนไขว่ารัฐบาลสัญญาจะยุบสภาหลังจากนั้น ซึ่งคิดว่าเวลานี้รัฐบาลไม่มีสมาธิบริหารประเทศต้องมานั่งคิดปวดหัวว่าจะจัดงานเลี้ยงพรรคร่วมวันที่เท่าไหร่จะยกเลิกดีหรือไม่ถ้าผมเป็นประชาชนผมคงรู้สึกหมดหวังนายรังสิมันต์กล่าว และยังกล่าวต่อว่าถึงจะยุบสภาก่อนเอเปกพรรคก้าวไกลก็พร้อมเลือกตั้งซึ่งประชาชนเชื่อมั่นเราจากการทำโพลที่ผ่านมาเราอยู่ในกลุ่มพรรคการเมืองที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้เชื่อว่าประชาชนจะเลือกเรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ